ที่แรกอะ ข้อยเนี่ยสิเป็นคนไปเป็นชื่อพ่อให้ เพราะน้องชายเขาตอนนั้นเขาบ่พร้อม ทีนี้ข้อยบ่มีลูก พ่อก็สิไปเอาลูกไปเป็นชื่อของเจ้าของ ลูกข้อยได้ลูก ทีนี้ก็เลยบ่ได้ให้ เพิ่นออกแล้วเพิ่นก็พอได้จัก 3-4 เดือนน่ะ เพิ่นก็กลับไปฝั่งลาวเลย
3-4 เดือนก็คือเอื้อยคนนั้นลาวเอาลูกลาวกลับมาฝั่งลาว
เออ
หลังจากที่
ฝั่งลาว
อ๋อ หลังจากที่คลอดลูกเนาะ
ครับ คลอดอยู่บ้าน
เออ ก็คืออ้ายนี่เป็นคนเซ็นรับเนาะ เซ็นรับเอาเป็นลูกเนาะ
ทีแรกว่าสิเซ็นรับ ทีนี้พอมีลูกก็เลยบ่ได้เซ็นรับ
อ๋อ
ก็ให้พ่อเซ็นรับ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะ และกับแฟนเพจบ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้อง อย่างไรก็ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจรหน่อยเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมาสัมภาษณ์อ้ายคนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งอ้ายเพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะ อยากตามหาหลานชายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามหาหลานชายอยู่ฝั่งลาวเนาะ หลานชายเพิ่นก็แม่เอามาตั้งแต่อายุ 3-4 เดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซึ่งอ้ายเพิ่นก็อยากตามหาหลานชายให้ไปเป็นทหารพี่น้อง ให้ไปเกณฑ์ทหารเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็ครบอายุ 21 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เวลาไปเกณฑ์ทหารแล้วเนาะ เพราะว่าทางราชการเพิ่นก็ตามหาพี่น้องเอ้ย ก็เลยอ้ายเพิ่นก็อยากตามหา ประกาศตามหาหลานพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ทางใดเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิยังอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นก็อายุหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็เพิ่นอายุ 21 22 ปี ก็อยากเข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าทางอ้ายเพิ่นสิฮู้ข้อมูลของน้องเพิ่นหรือบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปสอบถามเบิ่งอ้ายเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นฮู้ข้อมูลของน้องเพิ่นหรือบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมกันเลย
สบายดี
สบายดี
สบายดี สวัสดีเด้อครับเด้อ เนาะ เนาะพี่น้อง พอดีว่ามีอ้ายอยู่ในโทรศัพท์แหละพี่น้อง เพิ่นอยากประกาศตามหาอันน่ะ แม่ของหลานเจ้าแม่นบ่
ไอ้ ซึ่งหลาน ซึ่งแม่ ทั้งสองคน
ทั้งหลานทั้งแม่เนาะ ก็คืออ้ายเป็นคนฝั่งไทยเนาะ
ครับ ครับ
โดยจังหวัดนครราชสีมา เอา ก่อนอื่นก็มีแต่แนะนำโตเลยเด้อ อ้ายอยากตามหาเพิ่นแบบใดนี่นะ
คือว่าขาดการติดต่อกับเพิ่นโดน
ขาดการติดต่อกับเพิ่น
ตอนแรกๆ เพิ่นก็มาอยู่นำอยู่บ้าน อยู่หลายปีแหละ
โดย
จนออกลูก พ่อออกลูกออกหลานนะ ทีแรกอะ ข้อยเนี่ยสิเป็นคนไปเป็นชื่อพ่อให้ พ่อน้องชายเขา ตอนนั้นเขาบ่พร้อม ทีนี้ข้อยบ่มีลูก พ่อก็สิไปเอาลูกไปเป็นชื่อของเจ้าของ ลูกข้อยได้ลูก ทีนี้ก็เลยบ่ได้ เพิ่นออกแล้วเพิ่นก็พอได้จัก 3-4 เดือนน่ะ เพิ่นก็กลับไปฝั่งลาวเลย
3-4 เดือนก็คือเอื้อยคนนั้นลาวเอาลูกลาวกลับมาฝั่งลาว
เออ
หลังจากที่
ฝั่งลาว
อ๋อ หลังจากที่คลอดลูกเนาะ
ครับ คลอดอยู่บ้าน
เออ ก็คืออ้ายนี่เป็นคนเซ็นรับเนาะ เซ็นรับเอาเป็นลูกเนาะ
ทีแรกว่าสิเซ็นรับ ทีนี้พอมีลูกก็เลยบ่ได้เซ็นรับ
อ๋อ
ก็ให้พ่อเซ็นรับ
บัดนี้พ่อเพิ่นเองบ่เป็นคนเซ็นรับ
เออ พ่อก็มีพ่อผมน่ะเป็นคนไปแจ้งเกิด แจ้งเกิดอยู่โรงพยาบาลนี่
อ๋อ ก็คือปัจจุบันนี่จักปีแหละเนาะ อันที่ว่าบ่ได้เจอกับเพิ่น
21 ปีแล้ว เขา ทางราชการน่ะ เขามาตามให้ไปเกณฑ์ทหาร
ก็คือ
เพราะว่าเขา
ก็คือมาตามหลานเจ้านี่บ่
เออ ให้ไปเกณฑ์ทหาร ก็เลยว่าเขากลับไป สปป.ลาวแล้ว ติดต่อเขาบ่ได้
อ๋อ เพราะว่า 21 ปีนี่ต้องไปเกณฑ์เนาะ
เกณฑ์ทหาร
ปัจจุบันนี่น้องเพิ่นน่ะ อยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้อง
เออ
อยู่บ้านใดน่ะอ้าย ฮู้บ่ พอฮู้บ่ว่าบ้านใด เมืองใด แขวงใด
ไปค้นในใบเกิด มีแต่แค่ว่าบ้านเลขที่ 2 แล้วก็เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน
แขวงสาละวัน
อยู่คนสาละวันเนาะนี่เนาะ แม่น้องเพิ่นนี่เนาะ
ฮะ
เป็นคนสาละวันเนาะ
คนสาละวันเนี่ย ผมก็ค้นหาทางเฟซบุ๊กเฟซหยังก็บ่มีแอดขึ้น บ่มีเลย
เป็นคนแขวงสาละวัน เมือง บ่มีนะเมืองสาละวัน เพราะว่า
มันขึ้น
สาละวันนี่มัน
น่าสิไปขึ้นกับเมือง
แขวงอยู่แล้ว
ขึ้นกับเมือง
แม่น คง มันอาจจะขึ้นกับเมืองคงเนาะ อันนี้ก็บ่แน่ใจปานใดพี่น้องเอ้ย
เออ
บ้านเด้ซะ บ้านเจ้าฮู้บ่
บ่ฮู้คือกัน เขาบ่ได้ระบุในใบแจ้งเกิดเลย
อ๋อ
ผมไปเห็นตอนนั้น
ชื่อแม่เพิ่นนั่นได้ครับ
คือจินดาวงศ์ อรสาร
จินดาวงศ์บ่ วรสาร
อรสาร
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 นามสกุล ลูกชายเพิ่นชื่อจังใด
ชื่อกฤษดา ศรีคำเวียง
โอ้ ก็บ่ฮู้ว่ามาอยู่ลาวเพิ่นสิเปลี่ยนชื่อบ่เนาะ
แต่ว่ายังว่ากลับไปเขาเจ้าสิเปลี่ยนชื่อบ่ มันไปตั้งแต่ปีที่ 46 47 ພຸ້ນນະ
46 47 ปี 2546 เนาะ
21
ก็ถือว่าล้นได้นี่เนาะ
โดนก็21 ปีแล้ว
อ๋อ 21 ปีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โย เนาะ
มีโอกาสที่ตามหาเจอว่า
โดยอันนี้ก็คือแบบข้อมูลเพิ่นบ่ชัดเจนปานใดก็มีแต่ประกาศไปลองเบิ่งเนาะ
แม่น
เนาะพี่น้องเอ้ย โธ่ 21 ปี เนาะเพิ่นจะว่าเพิ่นมาอยู่ลาวหั่นนะ
เพิ่นมาตั้งแต่อายุจักปี
เพราะว่า มาจะออกได้
โอ้
3-4 เดือนน่ะ
3-4 เดือน
3-4 เดือน 3-4 เดือน
กลับไปส่ง อยู่อุบล ส่งอยู่อุบลนะ ช่วงแรกๆก็ติดต่อได้อยู่
ก็คือพ่อเพิ่นน่ะบ่เคยมาลาวแม่นบ่พ่อเพิ่นก็ได้
พอเพิ่นจะไปเฮ็ดงานอยู่ลาวอยู่ห้างอยู่ปากเซอยู่ไส
โอ
ปัจจุบันนี่ได้
้
ฮะ
ปัจจุบันนี่เพิ่นก็อยู่ในห้างปากเซนี่บ่
พอปัจจุบันรับราชการอยู่เป็นครูอยู่ในไทย
อ๋อตอนนี้เข้าไปไทยแล้ว
ตอนนี้ว่าสอบติดครูอยู่ไทยรับราชการแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าเขาไปมี ครอบครัวที่นะ
อ๋อแล้วเราก็ได้มีครอบครัวใหม่แล้ว
ก็ถามว่า เคยไปบ้านเขาบ่บอกเคยไปแต่ว่าจำบ่ได้แล้วน้อง
อ๋อเราก็จำบ่ได้แม่นบ่ครับ
ว่าไปไกลคักบ่นะว่า
อ๋อ
เมารถนะ
ผมคิดว่าเราจำได้ใช่ดอกคิดว่าจำบ้านได้เมืองได้เนาะอันนี้คือแบบเพิ่นจำได้แต่ทางง่ายเพิ่นนี่จำได้แต่แขวงสาละวันเนาะพี่น้องแต่ว่าแบบเมืองนี่
ไป
เมืองสาละวันนี่บ่มีแน่นอนเพราะว่าอัน มันเป็นแขวงนี่เด้สาละวันเนาะ ถ้าเป็นเมืองก็เป็นเมืองคงเซโดนเมืองอิหยังก็ อัน
เมืองโขงขี้นาก
เมืองคงขี้หน้าก็มีเมืองอิหยังก็มีนะเนาะแถวนั้นเนาะ
โอ้ยปู่กับย่าเพิ่นสิคิดฮอดหลานเพิ่นก็เลยลองให้
อืมโดย
ปู่กับย่ากินฮอดหลานเนาะ รูปก็มีบ่รูปหลานเจ้าน่ะ
ว่า เดี๋ยวจะให้ทางบ้านเขาส่งมาให้ถึงเดี๋ยวสิส่งไปให้เบิ่ง
ครับผมหน้าตาเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง
เด้อ เพิ่น แม่เขาก็คนงามๆเด้
ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็น่าสิเปลี่ยนได้เนาะเด็กน้อยเนาะ
เดี๋ยวเขาส่งข้อมูลมาให้อีกเทื่อนึงเพราะตอนนี้อยู่กรุงเทพอยู่
โดยแม่อาจสิแบบตอนอยู่กับผัวอาจสิชื่อแบบหนึ่งเนาะแต่กลับมาลาวแล้วก็สิชื่ออีกแบบหนึ่งหั้นนะชื่อแบบเพิ่นมักเปลี่ยนชื่อนะเนาะคนอยู่ฝั่งลาวนะ
ตอนมาอยู่บ้านเนี่ยเอิ้นว่าจิตจิต ชื่อจิตชื่อเล่นชื่อจิต
ชื่อกิตบ่
ชื่อจริงก็จิตจิตดาวง
เพิ่นเคยถ่ายรูปกับลูกเพิ่นอยู่บ่อ้าย
มีอยู่บ้านแล้วจะ
อ๋อส่งมาให้ผมหน่อยเด้อพอดี
ได้
อืม
ว่าผมจะเอาขึ้นหน้าจอเนาะเอาขึ้นปกคลิปอะนะ
ครับ
พอดีว่าครบกำหนดเพิ่นไปเกณฑ์ทหารแหละเนาะหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ผมเมษานี่
เดือนเมษานี่ก็เลือกใบดำใบแดงนั่นนี่เนาะ เอาเนาะถ้า FC เนาะอยู่แถว สาละวันพี่น้องเอ้ยก็ฝากหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าได้เจออันคนอยู่ในรูปเนาะที่ว่าเฮาสิเอาขึ้นนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเอารูปขึ้นเบิ่งให้เบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวสิขอรูปนำอ้ายเพิ่นแหละให้อ้ายเพิ่นส่งมาให้เนาะ ข้อมูลอ้ายก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยพูดแต่แขวงสาละวันซื่อๆเพราะว่าเพิ่นไปเขียนในใบแจ้งเกิดน่ะเมืองสาละวันแขวงสาละวันเพิ่นว่านะ แม่นบ่ว่าน้อย
แขวงสาละวันเมืองมีหลายเมืองโขง
เมือง บ่มีนะเมืองสาละวันบ่มี
แขวงฮะ
เมืองสาละวันมีบ่
บ่มี
บ่มีมันเป็นแขวงน่ะเด้
บ่มี
แขวงสาละวัน
แม่น
มันเป็นแขวงน่ะเด้
คำเมืองก็มันขึ้นกับเมืองโค้งนั่นนะ
เมืองโคง
ยันเราไปเขียน ใส่ซื่อๆหั้นเนาะอยู่ในใบแจ้งเกิดนะทางเอื้อยนั่นน่ะ
อืม
ถ้าเฮารู้จักบ้านรู้จักเมืองโอ้บ่ยากอ้ายเอ้ยแบบว่า
แม่น
FC เพิ่นก็สิแชร์คลิป ต่อๆหั้นนะแล้วเพิ่นก็สิได้บอกเนาะ
เสียดายอ้ายเพิ่นบ่ฮู้จักชื่อบ้านเนาะบ่ฮู้จักชื่อบ้านนี่คือสิดี
แม่น แม่นทางผัวเราก็บ่ฮู้ได้อดีตผัวเราก็ได้
อืม
จื้อบ่ได้ว่าซั่นเนาะ
เรียกว่า
เอาจังได๋กับเนาะจึงเฮาสิประกาศลองเบิ่งเนาะดีกว่าบ่ประกาศเนาะอ้ายเนาะ ดีกว่า
ขอบคุณหลายๆครับ
โดยบ่เป็นหยังครับดีกว่าอยู่ล้าๆเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้ก็มีแต่ให้ทางอ้าย บอก ชื่อร้านและก็ชื่อพ่อเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ พอดีว่าซุมเฮาก็สิขอโตจบคลิปแล้วได้เนาะบอกมาเนาะอ้ายโดย
คือพ่อเขาอ่ะคือมานะศรีคำเวียง คือลูก ได้กฤษดาศรีคำเวียง ที่แม่ก็กินดาพงอรศักดิ์ ที่ได้ไปแก้เกิด
โดย พ่อเพิ่นเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาบ้านหยังอ้าย
บ้านโนนตาสุด
โดย
อำเภอ จังหวัดนครราชสีมา
เนาะถ้าแม่เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็เนาะ พาลูกข้ามไปฝั่งไทยเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
มาเฮ็ดบัตรให้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นคน
โดยพาลูกข้ามไปเฮ็ดบัตรประชาชนแน่เนาะ พอดีว่าใบแจ้งเกิดมันก็ตอนนี้มีเรียบร้อยแล้วเก็บเมียนอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าทางแม่เพิ่นสิตามอยู่หรือบ่หรือว่าจังใดนี่ก็บ่ฮู้นะพี่น้องบางคนเพิ่นก็ตามเด้บางคนลูกอยากเห็นหน้าพ่ออิหยังประมาณนี้นะ
แม่น
เนาะเห็นหลายเคสอยู่
เปลี่ยนโทรศัพท์ก็เลยติดต่อกันไป
อ๋อ โดยสาเหตุแบบติดต่อกันบ่ได้ก็ຍ້ອນโทรศัพท์เนาะ แต่ละคน
แม่น
เห็นหลายพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าช่วง 6 ขวบนี่ก็ติดต่อ ช่วง 6 ขวบติดต่อได้อยู่สิ
ตอน 6 ขวบติดต่อได้อยู่เนาะ
เออ หลังจากนั้นมาก็
แล้วเลย
แล้วโทรศัพท์ สมัยกี้โทรศัพท์มันบ่ได้ปานนี้นะ
แม่น โลกออนไลน์บ่ได้มีเนาะ มีแต่โทรศัพท์กดปุ่มอย่างเดียวเนาะ แต่กี้เนาะ เออ เนาะพี่น้องเอ้ย เอา จั่งใดก็ฝาก FC ทางฝั่งลาวเฮาแด่เด้อเนาะ ฝากแชร์คลิปแหน่ ไปให้แม่เพิ่นเห็นแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจื่อทางอ้ายนี่เป็นลุงบ่
เป็นลุง เป็นลุง
เออ เป็นลุงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค อ้าย พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ถ้ามีข่าวดีจั่งใดครับก็สิแจ้งจะไปอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ โดย สบายดีครับ
สบายดี
สบายดีครับผม